ที่มาเดินเข้าผ่านไปเลยเจ้า
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พามา
อ่า
งานบุญทอดผ้าป่าสามัคคีโรงเรียนบ้านปงนะคะตำบลป่าไผ่
เดินผ่านไปเลยเจ้า พร้อมแล้วเจ้าสวัสดีค่ะ
อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็เป็นโรงเรียนที่ยุ้ยสอนเองนะคะ
เจอตังในเลยเจ้า
ก็วันนี้นะคะเป็นงานบุญนะคะ
อ่าเจอตังในเลยเจ้า
ทอดผ้าป่านะคะ เพื่อจะได้นำนะคะปัจจัยนะคะ
น้องๆกำลังไปเลยนะลูกอ่าลำไปเลย
มาร่วมสร้างโรงอาหารให้กับน้องๆนะคะ
ยินดีเจ้านั่นเจอตังในเลยเจ้า
โดยความร่วมมือของหลายๆฝ่ายนะคะ
เจอตังในกันมาเลยเจ้า
ทั้งทางชุมชนนะคะ ชุมชนบ้านปงนะคะ แล้วก็พี่น้องจากหลายที่นะคะ ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างโรงอาหารให้น้องๆก็ขอขอบคุณนะคะ
อ่าพ่อแม่พี่น้องที่มาถึงแล้วเจอตังในเลยนะเจ้าเก้าอี้มีนะเจ้าเดินเข้ามาเลยนะเจ้า
ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสร้างโรงอาหารให้น้องๆนะคะ อำนวยความสะดวกให้น้องๆนะคะ ได้นั่ง
อ่าเดินเข้ามาเลยนะเจา
รับประทานอาหารอ้ย่างมีความสุขนะคะในส่วนนี้
อ่าที่ท่านเดินมาเดินมาห้ามสินห้ามปอนตังในอ่าการเจ้าภาพที่เป็นโฮงทานเจอตังในตัวนะเจ้า
ทาง คณะครูก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านนะคะ
เดี๋ยวบทเพลงนี้จบแล้วเราจะทำพิธีทางศาสนาแล้วนะเจ้า
ผู้ใจบุญนะคะที่ช่วย ช่วย ทำบุญนะคะให้กับทางโรงเรียนนะคะ
อ่าเดี๋ยวจบบทเพลงนี้เดี๋ยวเราจะทำพิธีทางศาสนาเจอด้านในเลยเจ้า
เดี๋ยวนะคะจะพาไปชมนะคะบรรยากาศในงานนะคะวันนี้นะคะ
พ่อแม่พี่น้องที่มาถึงแล้วเจอด้านในเลยเจ้า
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลย พาไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
อ่าเอามาถึงแล้วนะเจ้าตอนนี้ข้างนอกนะเจ้า อ่าพร้อมกันหรือยัง ข้างในพร้อมแล้วนะเจ้าเรียนเชิญด้านใน อ่าโต๊ะที่มาเรียนเชิญด้านในเจ้า อาตีกองตีกองตีไปเลยเจ้าหนึ่งบทเพลงนะเจ้าเดี๋ยวเราจะทำพิธีพร้อมเพรียงกันนะเจ้า อาเชิญด้านในเลยเจ้า
ค่ะและนี่ก็เป็นงานทอดผ้าป่าที่โรงเรียนบ้านปงนะคะ โดยก็จะมี น้องๆนะคะ ชั้นป ห้า ป หก นะคะ มาร่วมกันรำวงย้อนยุคนะคะ อ่า ส่วนชุดเสื้อผ้าการแต่งกายนี่ก็ แมทเองโดยคณะครูโรงเรียนบ้านปงนะคะ วันนี้งานก็ ผ่านไปได้ด้วยดีด้วยพี่น้องชุมชนนะคะ บ้านปง ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทรายนะคะร่วมกับทางโรงเรียนนะคะ ก็มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ บ้างก็ ตีกลองบ้างก็ มาร่วมทำโรงทานนะคะ ก็สนุกสนานกันค่ะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ